คือ แตงกวา แตงกวาพ่วงจ้ะนี่มันบ่ปานใด เราจะได้เอาเมล็ดมันมาสาม เอาลงจากสาม สาม สามเมล็ด เกิดขึ้นมาแล้วล่ะ แต่มัน มีแมงหยังมากินมัน ปลูกใส่กระถาง อุ้ยลงไปหลายแล้ว ปลูกใส่กระถาง เขาจะได้เก็บความชื้นไว้ในกระถางนำจ้ะ เวลาแล้ง เวลาฝน บ่ตกคือเมื่อกี้นี่ เขาก็อยู่ได้เพราะว่า กระถางซอยเก็บความชื้น เก็บความชื้นให้เขาแล้วก็รากเขาก็จะทะลุลงไปข้างล่างแล้วจ้ะ แล้วเราก็เอาขี้ ขี้งัวไว้ข้างล่างแล้ว จ้ะ ให้รากเขาทะลุกระถางลงไปแล้ว เอาขี้งัวขี้ควายไว้ ไว้ข้างล่างแล้ว นี่จ้ะเราก็มาซ่อมแซม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะโชว์มันจะเป็นปุ่มเป็นพวง ปลูกไว้หลายกระถางเลยจ้ะ เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นค้าง เอาขึ้น ค้าง ในสวนเขาก็มีหลายอย่างมาชมสวนก็ได้จ้ะนี่ มีใบกระท่อมนำต้นกระท่อม อู้แดดลมลมตก ต้นกระท่อมมีหลายต้นอยู่ นี่ มันชื่อว่าแตงกวาไอ้ก้านแดงเสียบยอดแตงกวานี่ต้นนี้ อันนี้ก้านแดงนี่เอายอดเอาเอา เอางาเขาไปเสียบยอดหลายหลายกิ่งแล้ว เพิ่งจะมีฝนก็เลยเพิ่งจะเฮ็ดจ้ะ เพราะว่ามันร้อนเมื่อกี้นี่ ย้านมันตาย มื้อเช้าเขาเลยจับไปปักชำ หลายต้นแล้ว ได้หลายกิ่งแล้ว รอเบิ่งรอลุ้นว่าเขาจะติด หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนจ้านี่ อันนี้มะพร้าวกะทิ มะพร้าวกะทิ มันนี้ชมสวนยาวๆเลยนะ อันนี้ peanut butter นี่ ต้นเนยถั่วนี่เป็นดอกแล้วนี่ ดอก หน่วยเขาจะมีสีแดงๆ รสชาติหวานมัน จ้ะต้นเนยถั่ว อันนี้ เอฟ ซี อันนี้ช่องต้อมรักการปลูกส่งมาให้จ้ะ จากไอ้คลองหนึ่งคลองหลวง ปทุมธานีนี่ส่งมาให้ อันนี้ไอ้นี้ช่อง ไอ้อันนี้ช่องแม่บีปลูกผักนี่ก็ส่งเมล็ดกระท่อมมาให้เฮาก็กล้าจ้ะ อันนี้ไอ้ ต้นเชอรี่นี่ อันนี้เอากิ่งมาปักชำค่ะ เพิ่นให้มา อันนี้ก็ ไอ้อิหยังก็ สด มีหลายอย่างจ้ะ เดี๋ยวส้มแค่นี้กันมื้อนี้